สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NiM Serve EP ที่ 2 แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปชมกิจการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือคุณชายหมูกรอบนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยรู้จักกันแล้วนะคะ ซึ่งใช้บริการขนส่งแบบแช่แข็งทั่วประเทศเลยนะสงสัยกันใช่ไหมว่าแค่หมูกรอบทำไมคนถึงซื้อกันทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการรีรอเราไปชมกันเลยค่ะ ไป
สวัสดีค่ะอ้อมนะคะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะของร้านคุณชายหมูกรอบนะคะของพี่อาร์ตพัสสุดค่ะ ก็สินค้าของคุณชายหมูกรอบอะค่ะเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ประมาณ4อย่างอะค่ะก็คือจะมี เป็น หมูกรอบขาหมูค่ะน้ำพริกฝีมือแม่แล้วก็จะเป็นน้ำพริกที่ทานกับหมูกรอบอะค่ะทั้งหมด4อย่างค่ะ จุดเด่นที่ขายดีเลยของสินค้าก็คือหนึ่งเลยก็คือจะเป็นหมูกรอบ ค่ะรองลงมาก็จะเป็นขาหมูน้ำพริกค่ะแล้วก็ พวกน้ำจิ้มค่ะ ของอ้อมอะค่ะก็คือหมูกรอบของอ้อมเนี่ยคือ เวลาจะส่งออนไลน์อะค่ะอ้อมจะทำการทอดไปให้ลูกค้าแล้ว1รอบก็คือความสุกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70% แล้วก็เราก็เป็นแพ็คสุญญากาศนะคะก็คือเป็น vacuum 100% เลยเสร็จปุ๊บเราฟิตเข้าตู้เย็นนะคะประมาณ2วันเพื่อที่ว่าให้หมูกรอบตัวนั้นอะคือแข็งเลยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอามาส่งให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าก็คือเป็นคุมอุณหภูมิแบบเย็นถึงมือลูกค้าก็คือสินค้าก็จะยังแข็งอยู่ค่ะเพื่อคงความอุณหภูมิข้างในอะค่ะคงความกรอบคงความสดของตัวหมูไว้ด้วยค่ะ feedback ถึงมือลูกค้าก็คือลูกค้าได้รับของอะค่ะก็คือสินค้ายังสดอยู่เลยก็คือในลักษณะคือฟิตแบบฟิตแข็งไปเลย โดยส่วนตัวของภาพรวมของทางที่ทางร้านเลือกใช้อะค่ะก็คือด้วยหนึ่งก็คือคุณภาพของการจัดส่งอะทางร้านค่อนข้างคิดว่าระยะเวลาในการจัดส่งก็คือรวดเร็วแล้วก็รักษาคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะ ไม่เคยเจอเลยค่ะสินค้าที่ส่งผ่านนิ่มอะก็คือสินค้าจะถึงมือลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นสินค้าที่แบบว่าฟิตแข็งเลยไม่มีเสียไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มี feedback ตรงนั้นเลยค่ะ ก็อยากแนะนำนิ่มนะคะก็คืออยากให้เพิ่มจุดส่งสินค้าค่ะในส่วนที่แบบว่านิ่มยังส่งไม่ถึงอยู่ตอนนี้ค่ะคืออยากให้กระจายให้ทั่วถึง ประมาณนี้ค่ะ ข้อแนะนำนะคะของการที่จะทำออนไลน์นะคะก็คือ ถ้ามีกรณีที่ออนไลน์นะคะจะส่งสินค้า สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนถ้าเป็นสินค้าแบบสดเราต้องแบบว่าคุมอุณหภูมิก็คือจะต้องส่งผ่านพวกขนส่งที่สามารถเก็บอุณหภูมิเพื่อรักษาคุณภาพของตัวสินค้าของเราอะค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะของร้านคุณชายหมูกรอบนะคะ ก็ add ไลน์นะคะไลน์แอดคุณชายหมูกรอบค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เพจนะคะของคุณชายหมูกรอบนะคะเพจจริงนะคะ ผู้ติดตามนะคะจะอยู่ที่ 200,000 คนขึ้นไปนะคะ นอกนั้นจะเป็นเพจมิจฉาชีพทั้งหมด แล้วก็ทางร้านจะยังไม่มีสาขานะคะ เป็นสาขาแรกสาขาเดียวเท่านั้นค่ะ